จริงๆ ตรงนี้ต้องเป็นสีขาวแต่หนูลืมไป
อืมไม่เป็นไรจ้ะ
ก็เลยเผลอระบายสีดำเข้าไป
จริงด้วยป้องกัน UV 99% ทาแล้วดู bright bright แต่ไม่วอก จะดูจากรู้ปะเขามีวิธีด้วยไง ใหม่กันแดดล็อกผิวใช่เพื่อช่วยกันแดดเนื้อบางเบาแต่ว่าปกป้องได้ทั้ง UVA UVB แล้วก็ทุกคนอาจจะทุกคนดูนะแค่เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยไปแป๊บเดียวนะครับเขาจะเหมือนแบบล่องหนแล้วก็หายเข้าไปในผิวแล้วเนี่ยตัวเนี้ยเขาสามารถกันได้หมดเลยกันน้ำได้นะครับกันเหงื่อได้กันฝุ่นควันมลภาวะต่างๆได้ด้วยเอาว่า
เขาชื่ออะไรนะคะ
เขา ชื่อ หนูไม่รู้ชื่อ แต่ชื่อการ์ตูนก็คือที่ดาบอสูร
ธิดาอสูร
ไม่ที่ดาบอสูร
อ๋อ
<laughs>